Khunpon play and learn together. สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวเลสนะคะ นี่ครับมันออกมาจากกล่องแล้วนี่เป็นหนังสติ๊ก
ครับ
นี่เป็นที่คาดหนังสติ๊กเป็นชื่อ
เราจะทำอะไรกันครับ
เดี๋ยวเรามายิงหมูนั่นไงแก๊งหมูนะคะ
โอเค
เรามายิงของตัวแรกกันเลย
ตัวไหนครับ
ตัวนี้ครับผม
โอเค ชัด จัดการ
เร็วเร็ว
ตู้
ว้า
ล้มเต็มเลย โอเค ต่อไป ตัวไหนดี
ใครอยู่ที่ไหน
เอาเลส
อันนี้แหละ
โอ้โอ้
ไม่อยู่ด้านหลังโซฟา
มานี่มานี่ ดูว้าวโอเค
ไม่โดนเพลิน
ดูต่อไปไหนดีเรือสุดท้ายแล้ว
บอมเบอร์
บอมเบอร์จัดการราชา เรโอนาร์ดเลยนะ ตู้
ต่อไปวันยิงมา
โอเค มา
ต่อไปชัก ชอบดู พ่อเป็นคนยิงให้นะแล้วคนช่วยยิง
ครับ
แต่ยิงให้
ยิงอะไรนะชนะหมดแล้วเนี่ย
ก็ยิงบ้านของมัน
ตู้
ยิงบ้าน
ตู้ แผ่นสุดท้าย
พ่อมันขอเดินเอา ไปชน
ตู้ โอเค พังหมดแล้ว ถ้างั้น คลิปนี้เรา
จบก่อน
ครับ
คลิปหน้าเราจะกัน อย่าลืมกด subscribe ให้ขุนพลด้วยนะคะ สวัสดีครับ
กาสะปองเหรอว้าวกาสะปองแบบว่าของไทย <laughs> อ้าวเดี๋ยวเรามาแกะกินกันเลยนะ มันมี
คนแช่ไว้ตั้งนานแล้วก็เลยมาวันนี้ก็เลยจะแข็งนิดนึงนะครับเพราะว่า ถ้าละลายมันจะกินไม่ได้มัน